ประวัติพระถังซัมจั๋ง พระถังซัมจั๋งเป็นพระเถระคนสำคัญในประวัติศาสตร์จีน มีชีวิตอยู่ในช่วงพุทธศักราช 1143 ถึง 1207 ปลายราชวงศ์สุยถึงต้นราชวงศ์ถังอันเป็นยุคทองของจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสามนักแปลคัมภีร์พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของจีน ซึ่งได้แก่พระกุมารชีพพุทธศักราช 887 ถึง 956 พระปรมัตถ์พุทธศักราช 1042 ถึง 1112 และพระถังซัมจั๋งพุทธศักราช 1143 ถึง 1207 แต่เดิมท่านเป็นชาวเมืองลั่วหยาง เฉียนจังนั้นนามเดิมมีชื่อว่าเฉินอี้ เกิดในปีคริสตศักราช 602 ช่วงปีนี้เป็นช่วงประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ เพราะเป็นช่วงประวัติศาสตร์ที่ถือได้ว่ามีความสับสนวุ่นวายและอลหม่านมาก กล่าวคือเป็นยุคปลายราชวงศ์สุย ต้นราชวงศ์ถังปีเกิดเป็นปีที่ 21 ของจักรพรรดิ ชุยเหวินตี้พระนามเดิมอย่างเจียน ผู้เป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์สุย ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งสำเร็จ หลังจากที่แผ่นดินก่อนหน้านั้นแตกแยก และมีการตั้งตนเป็นใหญ่ในพื้นที่ต่างๆ ชุยเหวินตี้หรือหยางเจียนเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และมีเมตตาที่สุดพระองค์หนึ่งของจีน โดยในปีคริสตศักราช 604 ในขณะที่เสียนจ้างอายุได้2 ขวบ หยางกว่างโอรสของชุยเหวินตี้ครองราชย์แทนมีการทำปิตุฆาตและมาตุฆาต หรือฆ่าพ่อและแม่ตัวเองเพื่อครองบัลลังก์ และสถาปนาตนเองเป็นฉุยหยางตี้หนึ่งในโคตรทรราชของจักรวรรดิจีนที่ครองราชย์ต่อมาอีก 13 ปี แผ่นดินจีนผันผวนมาดั่งฟ้ากับเหว จากชุยเหวินตี้สู่ฉุยหยางตี้เพราะจอมทรราชฉุยหยางตี้เสพสุขอย่างมโหฬาร ใช้แรงงานคนอย่างมหาศาลเพื่อขุดคลองเต้าวินเหอ อันเป็นคลองที่เชื่อมแม่น้ำใหญ่สองสายของจีน ชื่อขวางเหอแม่น้ำเหลืองทางตอนเหนือและแม่น้ำฉางเจียงหรือฉางซือเจียงทางตอนใต้ของประเทศ นอกจากนี้ฉุยหยางตี้ยังมีการทำสงครามแบบไร้ความสามารถ ยกกำลังพลเรือนแสนไปต่อสู้กับอาณาจักรโคกุนยอที่เกาหลี แต่กลับพ่ายแพ้อย่างยับเยิน แผ่นดินแทบไม่เหลืออะไรเลย ประชาชนจึงลุกขึ้นต่อสู้และต่อต้าน กองทัพใหญ่ๆลุกขึ้นมาต่อต้านกันด้วย ความชอบธรรมของชุยหยางตี้ลดลงจนแทบไม่เหลืออะไรเลย ขุนศึกในพื้นที่ต่างๆประกาศตนเป็นใหญ่ ชุยหยางตี้บ้าอำนาจจนหยดสุดท้ายที่สุด โดนข้าราชบริพารใกล้ชิดเชือดตายไป จนที่สุดท้ายกลุ่มของหลี่เยินนักรบเชื้อสายจีนเซียนเปที่มีหลี่ซื่อหมินลูกชายคนรองเป็นผู้นำสามารถรวมอำนาจของแผ่นดินจีนหลังราชวงศ์ได้สำเร็จหลี่เยินเป็นปฐมกษัตริย์พระนามถังไท่จู่ ต่อมาหลี่ซื่อหมินครองราชย์สืบมาเป็นถังไถ่จง รัชสมัยถังถือได้ว่าเป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน เซียนจ้างเกิดมาในยุคดังกล่าวที่มีความวุ่นวายมากมายมหาศาล โดยเซียนจ้างหรือว่าเฉินอี้ในวัยเด็กนั้น เกิดขึ้นที่เมืองฉางอัน อันเป็นศูนย์กลางของอำนาจที่อยู่ที่มณฑลเหอหนาน เมื่อเกิดแล้ว บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายครอบครัวจึงหนีความโกลาหลไปอยู่ที่มณฑลเสฉวน เซียนจ้างนั้นเป็นลูกคนที่สี่ โดยที่ได้ไปสักการะวัดพุทธเป็นครั้งแรกเมื่อยังเด็ก เพราะพี่ชายคนที่สองของเขาบวชเป็นสามเณรอยู่ หลังจากนั้นเมื่ออายุ7 ปีจึงได้บวชเป็นสามเณรในวัย7 ปี และได้สมณนามว่าเซียนจ้าง เซียนจ้างคนนี้มีความสนใจพุทธศาสนาแต่ยังเด็กและได้บวชเป็นสามเณร หลังจากนั้นเมื่อถึงวัย 20 ก็มีการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ซึ่งณเวลานั้นก็ตรงกับสมัยราชวงศ์ถังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างการบวชเป็นเอนทุกคนประจักษ์ในความปราดเปรื่อง เพราะเซียนจ้างสามารถท่องข้อธรรมและพระสูตรได้ทั้งหมด เพียงแค่การอ่านแค่สองจบเท่านั้นเอง ต่อมาเมื่อเติบใหญ่ตรงกับรัชสมัยถังไถ่จง ซึ่งบ้านเมืองนั้นมีความสงบสุขไปแล้ว ได้ย้ายมาจำวัดอยู่ที่ราชธานีฉางอัน ตระหนักว่าข้อความในพระสูตรที่เป็นภาษาจีนนั้น มีความขัดกันในหลายจุด จึงมีความสนใจในการที่จะหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อแก้ปมที่มีอยู่ในความคิดของตนเอง สิ่งเดียวที่จะทำให้เซียนจ้างได้คำตอบที่มีอยู่ก็คือการไปศึกษาพระธรรมในชมพูทวีป หรือว่าอินเดีย และอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังต้าถังและแปลออกมาเป็นภาษาจีนต่อไป เซียนจ้างนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากพระภิกษุที่มีชื่อว่าฝ่าเสียน ซึ่งเป็นพระภิกษุสมัยราชวงศ์จิ้น ที่ธุดงค์ไปยังอินเดียด้วยเหตุผลเดียวกัน 200 ปีก่อนหน้ายุคของเซียนจ้าง ปัญหาที่มีอยู่ในเวลานั้นเป็นช่วงยุคเริ่มต้นของราชวงศ์ถัง ถึงแม้ว่าถังไท่จงจะสามารถผนึกอำนาจภายในจงอยู่ได้แล้ว จึงมีกฎหมายห้ามมิให้ราษฎรต้าถังออกนอกกำแพงเมืองจีน เพราะเกรงว่าเมื่อกลับมาแล้ว อาจจะมีการแฝงตัวของคนร้ายจากนอกด่านนั้นเข้ามาในด่านได้ ดังนั้น สิ่งที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ในวรรณกรรมว่าได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าถังไท่จง ในการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจึงไม่เป็นความจริงตามประวัติศาสตร์ ในทางตรงข้ามอุปสรรคแรกของในการไปแสวงบุญที่เริ่มต้นในปีคริสตศักราช 629 ในวัย 27 ปีของเขาคือกฎหมายห้ามออกนอกด่านของต้าถัง แต่ก่อนที่จะไปอุปสรรคต่างๆขอพูดถึงเส้นทางการเดินทางไปสู่อินเดีย เพราะเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก เพราะการเดินทางสู่อินเดียจากต้าถังนั้น มีสองเส้นทางให้เลือก แต่ละทางล้วนแต่กินเวลายาวนาน และจะต้องพบอุปสรรคนานาประการด้วย เส้นทางแรกคือเส้นทางทางบก จากฉางอันเดินไปทางทิศตะวันตกเลียบไปกับทางสายไหม เส้นทางนี้มีผู้ที่นำทางและรู้จักชำนาญเส้นทางและมีแผนที่กันแล้ว จากนั้นเมื่อถึงบริเวณเอเชียกลางคือประเทศเคอร์กิสถาน ในปัจจุบันและอัฟกานิสถานแล้ว เดินลงใต้มายังปากีสถานเข้าสู่ตอนบนของอินเดีย ซึ่งณเวลานั้นตรงกับสมัยราชวงศ์คุปตะ ซึ่งอินเดียยังมีการแบ่งออกเป็นส่วนๆแบ่งออกเป็นพื้นที่ต่างๆ มีจำนวนอาณาจักรเป็นร้อยอาณาจักร จากนั้นเดินทางเข้าสู่อินเดียและเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเพื่อไปยังเมืองนลันทา อีกทางหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นทางเลือกที่จะพบอุปสรรคน้อยกว่าเพราะไม่ต้องเจออาณาจักรต่างๆมากมาย ที่อาจจะมีการกีดกันหรือจับตัวเป็นเชลย พอจะได้นั้นก็คือทางน้ำ จากฉางอันเดินทางไปยังชายฝั่งทะเลตงไห่เดินเรือลัดเลาะชายฝั่งจีน เลียบเข้าสู่ชายฝั่งเวียดนามตัดเข้าบริเวณอ่าวไทย ลงปลายด้ามขวานผ่านช่องแคบมะละกา เข้าสู่อ่าวมตมะอ่าวเบงกอลขึ้นเหนือเข้าสู่อินเดียจากพื้นที่บังคลาเทศ และสู่รัฐวิหารคือเมืองนลันทาในปัจจุบัน เซียนจ้างพิจารณาแล้วเลือกว่าเลือกไปเส้นทางที่มีคนรู้จัก มีคนนำทางและเคยกรุยทางกันมาแล้วดีกว่า นั่นคือไปทางบก เพราะทางเรือนั้นเป็นทางที่ยังมีปัจจัยอีกหลากหลายที่ยังไม่แน่นอน และยังมีปัจจัยอีกมากมายที่ตนเองและคนเดินเรืออาจจะไม่คุ้นเคยก็ได้ ระหว่างทางสิ่งที่เขาต้องพบด่านที่หนึ่งคือการสกัดกั้นของทหารต้าทางระหว่างทาง แต่ด้วยความสามารถในการแสดงธรรมของเซียนจ้าง ทำให้ทหารตามด่านต่างๆ รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆ เปิดทางให้กับภิกษุหนุ่มเดินทางได้อย่างราบรื่น ระหว่างทางมีผู้บิณฑบาตให้กับเซียนจ้างอย่างต่อเนื่องกันด้วย เมื่อสิ้นสุดด่านสุดท้ายออกนอกพรมแดนต้าถังก็คือด่านเซียนเหมินตอนบนของมณฑลเสฉวน ทหารต้าถังที่เฝ้าด่านยังคงเดินอารักขาภิกษุหนุ่ม ถึงนอกด่านออกไปเป็นสิบสิบลี้ ความท้าทายต่อมา ออกนอกด่านไปแล้วเสียนจ้างต้องพบกับอาณาจักรต่างถิ่นต่างชาติ ต่างภาษาต่างลัทธิความเชื่อหลายๆเมืองด้วยกัน ถือเป็นความท้าทายมหาศาล พื้นที่นอกด่านตะวันตกของต้าถังในเวลานั้น ยังมีความยำเกรงต่อต้าถังอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะส่งเสียนจ้างกลับไปยังฉางอันเพื่อที่จะรับอาญา เช่นเดียวกัน ทักษะที่ภิกษุเสียนจ้างใช้คือ การแสดงธรรมให้กับเจ้าครองนครต่างๆ ให้ได้สดับตรัสฟังกัน ในช่วงเวลานั้น พื้นที่เอเชียกลางเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อแบบลัทธิบูชาเปลวไฟ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซียเป็นหลัก แต่ละเมืองที่ภิกษุเสียนจ้างเดินผ่านไปได้ มีการแสดงธรรมให้กับเจ้านครต่างๆ จนเจ้านครเหล่านี้มีความศรัทธา หลายคนมีการขอร้องแจบังคับ ให้จำวัดที่เมืองนั้นๆ เพื่อแสดงธรรมโปรดชาวเมือง แต่กระนั้นเสียนจ้างไม่เคยลดละปณิธานได้มีการสัญญากับเมืองหลายเมืองว่า จะขอกลับมาแสดงธรรม เมื่อตนเองได้ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้งที่มหาวิทยาลัยสงฆ์นลันทา อันเป็นการศึกษาธรรมะจากพระไตรปิฎกภาษาสันสกฤต แต่ระหว่างทางไม่ได้ราบรื่น เพราะต้องผ่านภูมิประเทศที่ทุรกันดารมากเช่น ทะเลทรายทักษลามากัน เทือกเขาปามีที่มียอดเขาเทียนซานกุลุนฮินดูกูด และหิมาลัยเป็นต้น บางพื้นที่เสียนจ้างบันทึกเอาไว้ว่ามีเผ่าที่มีการบูชาวัวกระทิง เมื่อเดินทางไปถึงพื้นที่เอเชียกลางพื้นที่เคอร์จิกิสถาน ในยุคปัจจุบันก็ยังตัดเข้าไปในพื้นที่อัฟกานิสถาน ณ จุดนั้นเซียนจ้างได้เห็นถึงอิทธิพลของพุทธศาสนา ที่แผ่จากอินเดียขึ้นเหนือไปยังพื้นที่เอเชียกลาง ผ่านประติมากรรมมีลักษณะเฉพาะเป็นประติมากรรมลักษณะผสมผสานอารยธรรมกรีกมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงพุทธประติมากรรมหินสลักลงบนภูเขาที่อัฟกานิสถาน ซึ่งสวยงามและมีขนาดมหึมา นั่นคือพระพุทธรูปแห่งบามิยัน การเห็นประติมากรรมพุทธจำนวนมากมายทำให้ภิกษุเสียนจ้างรู้ว่าเขามาถูกทางแล้ว หลังจากที่เสียนจ้างนั้นเดินทางผ่านพื้นที่เอเชียกลางอันได้แก่ เคจิกิสถาน อัฟกานิสถาน และปากีสถาน เสียนจ้างเดินทางลงใต้ผ่านพื้นที่ปากีสถาน ซึ่งก็คือทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียในปัจจุบัน ผ่านพื้นที่แคชเมียร์และเมืองตักกศิลา และได้พบกับพุทธประติมากรรม และสถูปต่างๆจำนวนมากมาย เริ่มต้นได้พบกับพระภิกษุชาวอินเดีย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นพระภิกษุที่นับถือพุทธศาสนาต่างนิกายกันกับเซียนจ้าง เพราะพระที่อินเดียนั้นเป็นพระที่นับถือนิกายเถรวาทหรือหินยาน ซึ่งแตกต่างไปจากเซียนจ้าง ซึ่งเป็นพระจากแผ่นดินจีนนับถือนิกายมหายาน จากนั้นเซียนจ้างเข้าสู่พื้นที่เขตอำนาจของจักรวรรดิคุปตะ ยุคนั้นชมพูทวีปอย่างที่ได้เรียนไปแล้ว ไม่ได้มีความเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับปัจจุบัน แต่จักรวรรดิตอนบนของประเทศ ซึ่งรวมถึงที่ที่เซียนจ้างต้องการจะไปถึงก็คือพื้นที่พุทธภูมิ เช่นอุตรประเทศพิหารและเนปาลในปัจจุบันก็ยังคงมีการแตกกันเป็นหลายๆอาณาจักรกันด้วย ระหว่างทางเซียนจ้างได้พบกับกลุ่มโจรที่มีการจับตัวท่านเป็นตัวประกัน แต่สามารถที่จะหลุดรอดมาได้ หนทางต่างๆเป็นหนทางที่ไม่ง่าย และพบกับความท้าทายแตกต่างกันไป หลังจากนั้น เซียนจ้างเดินทางไปยังเมืองมยุรา ซึ่งเป็นปากประตูสู่แม่น้ำคงคา พบเห็นพิธีกรรมของพิธีพราหมณ์และฮินดู และความศรัทธาหลากหลายมากมายในอินเดีย จากนั้นเดินทางไปยังเมืองนาลันทา อันเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียได้เป็นผลสำเร็จ มีเรื่องเล่าและบันทึกกันเอาไว้ในประวัติศาสตร์ว่า เจ้าอาวาสของวัดสงฆ์ที่นาลันทา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยและเป็นวัดในเวลาเดียวกัน ก็คือพระศิลภัทราเป็นพระภิกษุที่มีวัยกว่า 100 ปี พบโรคประจำตัวรุมล้อม และมีนิมิตพระโพธิสัตว์3องค์ อันได้แก่พระโพธิสัตว์มัญชุศรี พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระโพธิสัตว์อริยเมตไตร แนะนำให้ถ่ายทอดความรู้ทางพระพุทธศาสนาให้แก่ผู้มาเยือนแดนไกล เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาให้แผ่ไพศาลไปด้วย ดังนั้นพระศิลภัทราจึงเฝ้ารอการมาของภิกษุต่างถิ่น ดังนั้นเมื่อเจอพระภิกษุจากต้าถังคือเซียนจ้าง เดินทางมาจึงให้การต้อนรับ และประสิทธิ์ประสาทความรู้ทางธรรมให้อย่างสุดกำลัง ตามตำนานและบันทึกประวัติศาสตร์ว่ากันว่า อาการของเจ้าอาวาสดีขึ้นเป็นลำดับก่อนที่จะมรณภาพในอายุ 122 ปี หนทางเดินทางของเซียนจ้างไม่ได้ราบรื่นไป เพราะว่ากษัตริย์แห่งคุปตะได้รับการร้องเรียนจากพระภิกษุในอินเดียว่า ภิกษุต่างถิ่นที่นับถือพุทธศาสนาต่างนิกายก็คือมหายาน เดินทางจากต้าถังเข้ามายังชมพูทวีปและศึกษาพุทธศาสนาที่นาลันทา อาจจะทำให้สะเทือนถึงความมั่นคงของเถรวาทในอินเดีย ผู้ปกครองจึงได้มีการเปิดให้มีการสนทนาธรรมเชิงโต้วาที เอาชนะกันด้วยหลักเหตุหลักผลระหว่างสำนักนารันทาที่ให้การอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์กับพระภิกษุสำนักอื่นผู้เป็นเถรวาท และต้องการรักษาความบริสุทธิ์ของเถรวาทเอาไว้ นาลันทาณเวลานั้นมีเซียนจ้างเป็นศิษย์เอก จึงเป็นตัวแทนของวัดนาลันทา และด้วยพุทธอัจฉริยภาพของเซียนจ้าง ทำให้เซียนจ้างสามารถหักล้างข้อโต้แย้งต่างๆของภิกษุสำนักอื่นๆ รวมถึงตอบธรรมได้อย่างจะแจ้งเป็นเวลาต่อเนื่องกันหลายวัน จากการท้าทายของภิกษุในชมพูทวีปนับร้อยร้อยรูป จนภิกษุทั้งมวลที่อยู่ในลัทธิเถรวาทสิ้นข้อสงสัยในตัวของเซียนจ้าง ยอมรับในความสามารถความตั้งใจความจริงใจของเซียนจ้างจนทำให้เซียนจ้าง สามารถศึกษาพระธรรมในนันทาต่อไปจนแตกฉาน และอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับไปยังต้าถังได้ตามปณิธานที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้น หลังจากศึกษาพระธรรมที่นาลันทาแล้วเซียนจ้างเดินทางกลับสู่ฉางอัน โดยเริ่มต้นเดินทางในปีคริสตศักราช 645 มีความหมายว่าในเวลานั้นเซียนจ้างจากบ้านมาเป็นเวลา 16 ปีแล้ว อายุได้ 43 ปี เซียนจ้างนำเอาตำราทางธรรมที่รวมถึงพระไตรปิฎกกลับไปด้วยทั้งหมด 657 ฉบับ ต้องใช้รถเทียนม้าและเทียมวัวรวม 20 คันในการขน แน่นอนว่า ขากลับไม่ได้ลำบาก เพราะชื่อของภิกษุเซียนจ้างจากต้าถังเป็นที่รู้จักในชมพูทวีปแล้ว เส้นทางการเดินทางกลับเป็นการเดินทางกลับจากนาลันทาในพื้นที่รัฐพิหาร ถัดมาที่รัฐอุตตรประเทศผ่านเนปาลทิเบตเข้าสู่ตอนใต้ของต้าถัง และเข้าสู่ฉางอันในที่สุด ชื่อเสียงของภิกษุเซียนจ้างที่ไปแสวงบุญยังอินเดียเป็นเวลากว่า 17 ปี เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินทองต้าถัง จนกระทั่งพระเจ้าถังไท่จงทรงรับสั่งให้เข้าพบเพื่อมอบสมณศักดิ์ใหม่ ซานซังแห่งถังจึงเป็นถังซานจังแทนที่นามเดิมเซียนจ้าง พร้อมทั้งพระราชทานอภัยโทษอาญา ที่พระถังซัมจั๋งสมัยยังเป็นหนุ่มได้หลบหนีออกจากจักรวรรดิต้าถังเมื่อ 17 ปีที่แล้วอีกด้วย จากนั้นพระถังซัมจั๋งหรือเซียนจ้างแห่งต้าถังก็จำวัดอยู่ที่ฉางอัน ศึกษาพระธรรมแปลภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนจวบจนวาระสุดท้ายอย่างสงบ พระถังซัมจั๋งดำเนินงานต่อไปจนมรณภาพในปีคริสตศักราช 664 อายุประมาณ 62 ปี พระถังซัมจั๋งได้นำพระไตรปิฎกกลับมาเผยแพร่ในประเทศจีน ผลงานการแปลพระไตรปิฎกของพระถังซัมจั๋งมีอิทธิพลอย่างมากต่อพระพุทธศาสนาในประเทศจีนและเอเชียตะวันออก พระถังซัมจั๋งได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนและพุทธศาสนา เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระราชครูของราชวงศ์ถังและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งการแสวงหาความรู้ นอกจากประวัติของพระถังซัมจั๋งที่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วซึ่งเล่าถึงการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย วรรณกรรมเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียตะวันออกและได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์และการ์ตูนหลายครั้ง ไซอิ๋วเป็นวรรณกรรมจีนคลาสสิกที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียตะวันออก วรรณกรรมเรื่องนี้เล่าถึงการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย โดยมีสัตว์สามตัวเป็นเพื่อนร่วมทางคือเฮ่งเจียตือโป้ยก่ายและซัวเจ๋ง การเดินทางของพระถังซัมจั๋งนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคนานาประการทั้งภัยธรรมชาติ โจรป่าและสัตว์ร้าย แต่เขาก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาในพุทธศาสนา ไซอิ๋วจึงสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของการทำงานหนักความอดทน และความมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้ วรรณกรรมเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและค่านิยมของคนจีนในสมัยนั้นเช่น ความเชื่อเรื่องความดีและความชั่ว ความเชื่อเรื่องการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว และความเชื่อเรื่องการเดินทางสู่การตรัสรู้ นอกจากนี้ไซอิ๋วยังมีเนื้อหาเชิงสัญลักษณ์และปรัชญาที่ซับซ้อนตัวอย่างเช่น ลิงเฮ่งเจียเป็นตัวแทนของกิเลส ตือโป้ยก่ายเป็นตัวแทนของโลภะและสัวเจ๋งเป็นตัวแทนของความโกรธ การเดินทางของพระถังซัมจั๋งจึงเปรียบเสมือนการเดินทางของมนุษย์ ในการเอาชนะกิเลสและความชั่ว ไซอิ๋วเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมอย่างมาก วรรณกรรมเรื่องนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก และยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไซอิ๋วกับพระถังซัมจั๋ง ความสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์ ไซอิ๋วเป็นวรรณกรรมที่แต่งขึ้นโดยอูเฉิงเอินเมื่อปีพุทธศักราช 2133 หรือเมื่อประมาณ 433 ปีมาแล้ว วรรณกรรมเรื่องนี้เล่าถึงการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ พระถังซัมจั๋งเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ ดังนั้นไซอิ๋วจึงเกี่ยวข้องกันกับพระถังซัมจั๋งในแง่ที่ว่า วรรณกรรมเรื่องนี้เล่าถึงการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์เชิงจินตนาการ อย่างไรก็ตามไซอิ๋วไม่ใช่บันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นวรรณกรรมที่มีจินตนาการผสมผสานอยู่ ตัวละครและเหตุการณ์บางอย่างในวรรณกรรมเรื่องนี้จึงอาจไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเช่น ลิงเฮ่งเจียเป็นตัวละครที่แต่งขึ้นเพื่อเล่าขานการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไม่ได้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ไซอิ๋วยังมีเนื้อหาเชิงสัญลักษณ์และปรัชญาที่ซับซ้อน ตัวละครและเหตุการณ์บางอย่างในวรรณกรรมเรื่องนี้จึงมีความหมายแฝงอยู่ เช่น ลิงเฮ่งเจียเป็นตัวแทนของกิเลสตือโป้ยก่ายเป็นตัวแทนของโลภะและซัวเจ๋งเป็นตัวแทนของความโกรธ ความสัมพันธ์เชิงคุณค่า ไซอิ๋วเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมอย่างมาก วรรณกรรมเรื่องนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก และยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ไซอิ๋วสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของการทำงานหนักความอดทน และความมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้ วรรณกรรมเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและค่านิยมของคนจีนในสมัยนั้น เช่นความเชื่อเรื่องความดีและความชั่ว ความเชื่อเรื่องการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว และความเชื่อเรื่องการเดินทางสู่การตรัสรู้ ดังนั้นไซอิ๋วจึงเกี่ยวข้องกันกับพระถังซัมจั๋งในแง่ที่ว่า วรรณกรรมเรื่องนี้ได้เล่าขานการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ และยังสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและความเชื่อของคนจีนในสมัยนั้นอีกด้วย นอกจากนี้ไซอิ๋วยังมีเนื้อหาเชิงสัญลักษณ์และปรัชญาที่ซับซ้อน วรรณกรรมเรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเล่าเรื่องการเดินทางของพระถังซัมจั๋งเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมและความเชื่อของคนจีนในสมัยนั้นอีกด้วย